นี่คือคลิปคนขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าผีในฟิลิปปินส์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคาร์ล เซียวดากัส นักขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองคากายันเดโอโร ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านถนนมืดในเวลาประมาณตี 3 จากภาพที่บันทึกโดยกล้องหมวกกันน็อก เราเห็นร่างลึกลับวิ่งตัดหน้ารถของเขา แต่สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ขณะที่รถควรจะชนกับร่างนั้น กลับไม่มีการชนเกิดขึ้นเลย ร่างลึกลับนั้นจางหายไปต่อหน้าต่อตาเขา คาร์ลหยุดรถและหันกลับไปดู แต่ไม่มีใครอยู่บนถนน ความรู้สึกชวนขนลุกนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าร่างนั้นคืออะไรกันแน่ คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียและกลายเป็นไวรัลในทันที มีทั้งคนที่เชื่อว่าอาจเป็นวิญญาณ และบางคนคิดว่าเป็นภาพหลอนจากแสงไฟ คาร์ลเขียนในโพสต์ว่า พวกเราไม่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของเขาเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องเรา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเหตุการณ์นี้คืออะไรกันแน่ วิญญาณ หรือว่าแค่เรื่องบังเอิญ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ